สวัสดีจากบ้านสวนจ้า มื้อนี้อากาศดีฝนตกเบิดคืนกะสิหูตั้งหูบินเก็บมือแบบนี้ละจ้าเก็บมือแล้วเป็นหยังหูคือบินหืม อืม อันนี้ก็งาวงาวยุ่นตะว่านล่ะ เป็นหยังลูก บุ๋ย อุ๊ย อุ๊ย ส่วนบักแพนนั้น ปีปาผมงอกอีกแล้วครับ แต่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือสิได้คำตอบแล้วเนาะว่าบักแพนมันมักหยัง แพนมักเกิบแพนมักเกิบ จัดให้พังไปเลยเด้อจะได้ซื้อไหม แม่นบ่ อืม มังคุดหน่อยของเพิ่น ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปเร็ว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 ตามมันไป เปอะ เงาเงาเนี่ยนะ